โอ้ปานงอปลาว่ะ เอฟ ซี บ่ทันมา เอฟ ซี บ่ทันมา อ้าวถือใจหนึ่งท่านแล้วครับผม สองท่านแล้วครับผม มาทาน แปดท่านแล้วครับผม สิบท่านแล้วครับผม สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะ เล่นกินกับผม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  อ่าสวัสดีครับครูบาอาจารย์นะครับมื้อนี้ชมบั้งไฟดอกกระป๋องนะครับมื้อนี้ จวดจานปัดว่าซั่นนี่ครับจวดให้ชมโลดมื้อนี้ หลังจาก เอฟ ซี ขอมานะครับเป็นบั้งไฟดอกนะครับสวัสดี เอฟ ซี สิบเจ็ดท่านนะครับสวัสดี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 ครับ เดี๋ยวจะจุดบั้งไฟดอกปลากระป๋องให้เบิ่งนะครับมื้อนี้สามบั้งนะครับแต่ว่าเป็นดอกตัวเก่าเด้อครับดอกตะปีกายนะครับ เดี๋ยวจะไปชมความสวยงามน้ำกันนะครับสวัสดีครับตอนนี้พี่เทพเพิ่นตีเรียบร้อยแล้วครับสามบั้งเหลือแต่อัดเถือดลุมนะครับหลังจากนั้นเราจะจ่อหูนะครับ โอเคครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ครับแชร์ไปพี่น้องเฮาต่างประเทศในประเทศนะครับมาชมน้ำกันเด้อครับผมบั้งไฟดอกบ้านเฮานะครับ เป็นปลากระป๋องนะครับพี่เทพเจ้าเฮ็ดแม่เจ้านั่งระลึกถึงหยังก็เย็นนี่ <laughs> โอ้จูฟ้าล่าดินสวัสดีครับมานพดีมากสวัสดีครับ เมตตาวีโอ้สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับอ้าวสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ยี่สิบหกท่านนะครับมื้อนี้อาจารย์โอมก็มานะครับ เพิ่นมามาทานนำกันพี่น้องมื้อนี้นะครับ เป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับทดสอบทดลองกันไปนะครับ ตั้งวงบักสองเศร้าบ่อาจารย์ยั่งยั่งครับผม เอาบ่ได้เด้อครับเป็นกระเพาะครับผม พี่เทพก็บ่ได้เปียกเพิ่นเข้าพรรษาครับเพิ่นสิบรรลุแล้วนะครับ อาจารย์ซื้อแม่แรงร้านใดครับผมซื้ออยู่ในอำเภอตะการพืชผลนะครับอยู่แถวบ้านนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับยี่สิบตันนะครับ มาเรียนผู้ขามในเด้อครับถ้าเบิ่งอยู่ เอฟ ซี บ้านโน่นไผน้อนี่น้อกิน เอฟ เอฟ นี่น้อ ปีนี้โอ้ยขออภัยเด้อครับเด้อปีนี้จะถ่ายทอดทั้งวัดกะลึงนะครับทางอำเภอโพไซเฮานะครับปีกายนี่ไปถ่ายทอดทั้งภูเขาขามแล้วนะครับ บ้านเกิดของเราเล่นกินเองนะครับ แต่ปีนี้อยากนำเสนอทั้งปีนะครับ ปีหน้าเด้อ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเจอกัน <coughs> อยากได้กงครับอาจารย์โอ้ยกำลังเล้าให้ครับปูนปูนปูน กำลังเล้าให้อยู่บ่ลืมดอก สวัสดี เอฟ ซี สามสิบสี่ สามสิบห้าท่านนะครับ เดี๋ยวรับชมบั้งไฟดอกนำกันนะครับเทียบกำลังลงมือนะครับ กระป๋องสเปรย์บ่มีครับอาจารย์ มื้อนี้เดี๋ยวลองดอกมังกรนะครับดอกหกมิลนะพี่เทพเด้อ เอาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมมาชมบั้งไฟดอกนำกันหัวลมกำลังออกเด้อครับผมบ้านเฮาอยู่นี่นะครับ บั้งไฟโหวตเดี๋ยวจะไปไปทายอยู่ครับผมเดี๋ยวเช็คครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่เพิ่นจะว่างมือใดนะครับจารย์ม่อนไปเป็นอสแล้วครับผมอยู่ทางเมืองอุบลเด้อครับเพิ่นสอบได้นะครับอสรอรักระบาดนี่ เฮ็ดขายป๋องจักบาทเนาะครับผมถ้าเป็นป๋องแบบจังซี่โลดห้าสิบนะครับแต่ว่าถ้าได้เพิ่ม ศัลยกรรมเข้าไปอีกในการตัดการหยังก็ติดเต็บติดหยังเข้าไปก็ แปดสิบบาทนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ ถ้าเบิ่งอยู่บั้งไฟดอกบ่หลับบ่นอนบ่เทพว่าซั่นนมัสการครับผมอาจารย์นะครับมื้อนี้ก็
ดอกจักมิล
ขึ้นได้ก็เลย ลองไฟดอกนะครับ
ดอกจักมิล หางหก หกมิล
การเจาะหูเราก็แท่งดอกหกมิลนะครับนี่นะครับ เป็นสูตรปลากระป๋องนะครับในการเชื่อมดอกกับหนึ่ง สอง สามนะครับจานจานจานโอมดึงถังมาเนี่ยเดี๋ยวเอาดอกให้เพิ่นเบิ่งก่อน ตัวนี้จะเป็นดอกนะครับนี่ นี่ครับ เชื่อมซุกนะครับครูบาอาจารย์ตัวนี้จะเป็นการขัวขี้เหล็กขี้เหล็กน้อยๆนะครับนี่ เป็นก้อนๆน้อยๆนะครับบ่แม่นขี้เหล็กใหญ่เพราะว่าขี้เหล็กใหญ่มันจะเผาบ่ได้นะครับมันเป็นบั้งน้อยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครูบาอาจารย์ที่เขารับชมนะ ตัวนี้จะเป็นขี้เหล็กน้อยๆแล้วก็ไปขัวนะครับ ขัวในกระทะให้แบบร้อนๆแล้วจนบ่มีควันนะครับในการสังเกต คนไปเรื่อยๆจนบ่มีควันนะครับจนร้อนแบบระอุแบบดีนะครับแล้วก็เอามาวาง เอาออกมาข้างนอกบ่ให้เย็นนะครับเฮาก็ใส่มาดเข้าไปใส่ขี้เกียจเข้าไปขี้เกียจนี่ตำละเอียดเด้อครับผม แล้วหลังจากนั้นเฮาก็คนๆให้เข้ากันมันก็จะได้แบบนี้แหละครับผมนี่มันจะกินเองมันนะครับหลังจากนั้นเฮาก็มาตีใส่กระป๋องนะครับ กระป๋องเฮาก็เป็นกระป๋องเหลือใช้นะครับเอากระป๋องหยังก็ได้แต่ว่าเน้นวัสดุที่มีความหนานะครับถ้าบางมันจะบ่รอดนะครับ ตีดินเข้าไปก่อนครับอันดับอันดับแรกนะครับให้ได้ประมาณเส้นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ตีดอกเข้าไปนะครับดอกครับเข้าไปนะครับ ตีดอกครับเข้าไปเรียบร้อยเต็มบั้งนะครับจงไว้จักประมาณเส้นเคิงนะครับเฮาก็ตีดินเข้าไปอัดอีกนะครับจะได้ลักษณะเอามาอาจารย์โอมไม่แน่ ตีดินเข้าไปอัดก้นจะได้ลักษณะนี้ครับแต่ว่าพี่เทพเพิ่นฟ้าวหลายนี่โอ้ยมันบ่งามแต่ตีแม่
มันล้มมันล้ม
นี่ครับเฮาจะเจาะรูทั้งพี่เด้อครับมันจะมีดินอยู่ครับนี่มันจะมีดินอยู่ประมาณเส้นหนึ่งนี่ครับประมาณนี้ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นดอกนะครับดอกมาประมาณนี้นะครับก็จะเป็นดินอยู่ประมาณอีกเส้นหนึ่งนะครับอัดอัดถ่ายไว้นะครับมันจะสู้ออกทั้งผีครับเฮาเจาะทั้งผีนะครับเพื่อให้เป็นตัวกระป๋องนี่กันไว้นำนะครับกันเพื่อกันลวงกันหลุดเถื่อนนะครับ หลังจากเราเจาะหูนะครับด้วยสว่าน สว่านดอกหกมิลนะครับนี่จะได้แบบนี้นะครับนี่ นี่ครับผม หลังจากนั้นเราก็จะตีมือดำเข้าไปนะครับเป็นมือตะไลนะครับ นี่ครับพี่เทพกำลังอัดเข้าไปครับเป็นมือดำเขาตีเข้าไปจนเต็มนะครับในการเจาะหูเขาจะเจาะลงลึกนะครับเจาะลงเกือบฮอด ดินครับประมาณเส้นหนึ่งเหลือไว้นะครับ ยาวฮอดจำคักหลายนะครับก็บ่เคยเจาะจำตัวนี้ก็ตอบบ่ได้นะครับว่าเจาะจำมันสิเป็นหยังบ่ก็บ่ได้ลองเนาะพี่เทพเนาะ
แม่น
แต่ว่าเหลือไว้นะครับ อ่ะนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับก็เอาไปลองเฮ็ดเล่นเบิ่งนะครับบ่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามได้นะครับสูตรในการผสมมีหยังทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเลาะเล่นกินเน้นสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับ บ่มีกักสูตรนะครับแฮงอยากไปแพร่ครับผมถ้าอยู่ใกล้กันมาเรียนเอาเด้อครับผมตัวนี้เฮ็ดขายก็ได้นะครับนี่ หมออีนากต่อให้ซี่หมอโลดครับวายมาตรฐาน <laughs> เป็นโอ่งนะครับมันแดงครับตัวนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งดอกสีสันมันนะครับ แต่ว่าถ่ายผ่านกล้องมันก็จะอาจจะบ่ perfect ปานใดนะครับแต่ว่าถ้าเบิ่งโดยตาเปล่านี่ลองสั่งไปจูดเบิ่งครับถ้าบ่เชื่อ สีสันมันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมนะครับอีกสักครู่นะครับได้ชมแน่นอนครับมื้อนี้หลังจาก เอฟ ซี มาเฮ็ดบั้งไฟดอกจูดให้เบิ่งแน่นะครับ
อดใจไว้อดใจรอ
มื้อนี้ มื้อนี้โอกาสดีครับผม จัดให้เลยครับผมมื้อนี้
ของหัวนมบอกบ่พอ
อาจารย์อยู่อำเภอไหนครับบ้านไหน อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่โพไซครับผม เฮ็ดใส่โอ่งมังกรให้เบิ่งเนี่ยครับ <laughs> เฮ็ดพี่มอเตอร์เฮ็ดพี่มอเตอร์ มาแม่มาแม่มาเฮ็ดแม่ครับ จานนั้นมาแน่มาเฮ็ดแน่เฮ็ดใส่โอ่งนี้ไว้นี่นี่นี่
ใส่องค์ขาวนะเฮีย
<laughs> มาเด้อครับกินข้าวปนกบกับลาบสาลายน้ำจืดโอ้ยมาทานอาหารมะเขือคืนใส่หลายเด้อจานมะเขือคืนแม่
ใส่องค์ขาวไปเลย
เอาคุยกันเหรียญครับผมกินข้าวแรงแล้วบ่ครับจานย่างย่างครับผม จักได้ยังมื้อนี้ ย่างครับผมจักหน่อยครับฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมนี่จูดยาวเทื่อเดียวเลยสามบังนะครับ สมควรนำกันซะก่อนครับผมมื้อนี้เป็นบั้งไฟดอกนะครับนำเสนอนะครับนี่โอ้ยขี่เล็กตะปีกายนะครับเสื่อมไว้นะครับตั้งแต่ช่วง ลอยกระทงครับลอยกระทงปีกายนี่ตัวนี้เฮ็ดไว้นะครับ
ที่หอดขวบอีกแล้ว
เกือบฮอดปีครับผมเดี๋ยวมาชมว่าดอกเชื่อมไว้เกือบปีนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี จะเฮ็ดแบบสายด่วนนะครับก็เชื่อมแบบ ดิบเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับสูตรเลาะเล่นกินจะเอามาจากครูบาอาจารย์นะครับที่เพิ่นถ่ายทอดมานะครับกกราบขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับที่สืบสานประเพณีแล้วก็ สอนนะครับ เปิดเผยเคล็ดลับวิธีการให้เลาะเล่นกินหูก็เอามาเผยแพร่ต่อนะครับ เพื่อให้ประเพณีอีสานเฮายั่งยืนยาวนานนะครับแล้วก็สืบต่อสืบสานไปเรื่อยๆให้มีทุกจังหวัดทุกอำเภอโอ้ยสิดีใจแฮงนะครับ อยากเบิ่งวิธีเฮ็ดครับ มือไฟดอก มือไฟดอกก็คือง่ายๆครับอาจารย์ผสมดิบเลยนะครับหนึ่ง สอง สามแต่ว่ามันจะเก็บดนบ่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเชื่อมนะครับเชื่อมสุกนะครับ ขัวขี้เหล็กให้ร้อนๆจนบ่มีควันนะครับแล้วก็เอามาลงผสมกับมาดบดละเอียดขี้เกียจบดละเอียดนะครับมาดหนึ่งกิโล ขี้เกียจสองกิโลแล้วก็ขี้เหล็กสามกิโลนะครับผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน จนมันได้เป็นเนื้อแบบมันกินกันดีนะครับเป็นแบบจั่งซี้นะครับนี่ หลังจากนั้นเฮาก็เอาไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็เก็บใส่ถังใส่หยังไว้เลยนะครับนี่ อาจจะบ่โฟกัสนะครับเอานี่ครับนี่ ชัดเจนบ่น้อครับผม นี่ครับจะได้เนื้อแบบนี้ตัวนี้เชื่อมสุกนะครับเลาะเล่นกินเก็บไว้เกือบปีครับถ้าว่าลอยกระทงนี่ปีหนึ่งพอดีนะครับ หลังจากนั้นเฮายัดมือเต็มใส่ใส่เขียวนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ตอนนี้จานโอมกำลังถ่ายทำไว้นะครับจะเฮ็ดเป็นคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนำนะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไลฟ์สดให้เบิ่งแบบสดๆนะครับตัวนั้นก็จะเฮ็ดเป็นคลิปแบบกระบวนการเฮ็ดแน่บรรยากาศแน่นะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี เข้าใจชัดเจนนะครับถ้าบ่เข้าใจก็ทักไปในเพจเลาะเล่นกินเด้อครับผมแชทคุยกันนะครับ ถ้าจะโทรหากับเบอร์ในเพจครับผมโทรได้เลยนะครับถ้าคุยค้านพิมพ์หรือว่าคุยแล้วบ่เข้าใจนะครับก็โทรคุยกันได้นะครับ อีกสักครู่นี่ครับเดี๋ยวจัดแล้วครับนี่โอ้เรียบร้อยเลยครับผม ไปตัวจูดตัว เอฟ ซี มาหาสิบท่านล่ะ เอาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมให้ เอฟ ซี ที่มักดมควันนำกันหรือว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศนอกประเทศ นะครับพอได้รับชมนำกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับที่เลาะเล่นกินอยากนำเสนอนะครับเป็นการเฮ็ดบั้งไฟดอกนะครับประยุกต์จากบั้งไม้ไผ่นะครับมาเป็นกระป๋องนะครับเพื่อสะดวกในการในการละเล่นประหยัดนะครับ แล้วก็เหมาะแก่ทุกท่านทุกวัยนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามลอกเลียนแบบเด้อครับผมเด้ออันตรายนะครับอาจจะมีควันแสงสีหรือว่าประกายนะครับ อาจเฮ็ดให้เป็นอันตรายได้นะครับการจุดกับจุดในที่โล่งนะครับอย่าประมาทนะครับสโลแกนเฮาคืออย่าประมาทนะครับพี่น้อง การประมาทเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะนะครับฉะนั้นแล้วก็ให้ ระมัดระวังนะครับเล่นอยู่ในความสงบเรียบร้อย อย่าประมาทครับผมถือว่ามาตรฐานโหลดนะครับ เอาโอเคครับผมบ่เว้าหลายยายห่างครับผมจูดให้เบิ่งโลดบานนี้
ห้ามเล่นการพนัน
ห้ามเล่นการพนัน
ถ้วยต่ำถ้วยสูงได้
ถ้วยต่ำถ้วยสูงได้บ่พี่เทพ <laughs> เอาครับฝากไลค์ฝากแชร์ไปครับผมเดี๋ยวจะจุดระบาดนี่ จุดมื้ออื่นบ่พอ
ถูจังหน่อยละ
จูดบั้งไฟดอกกับพันยาครับพี่น้องโอ้ยผมละเงิดอัศจรรย์น้ำเทียมน้องหอยบาด นี่ครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่งแบบท่าทางโลดบาด นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ โอ้ยปิดไฟหน้าบ้านให้แน่หน้าเว้ย
มือลงทงแล้วพอ
บ่แล้ว
โอ้ยล่ม ล่ม ธรรมดา
ที่ปิดไฟหน้าบ้านเนี่ย เดี๋ยวนะครับพี่น้องปิดไฟหน้าบ้านก่อนสวัสดี เอฟ ซี หกสิบสองท่านนะครับ โอ้ผมย่างไปปิดหันบ้าน พี่เทพจะจูใจ นี่ครับอยู่ในความมืดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะได้ชมบั้งไฟอู้ยผุนครับเดี๋ยวยินเสียงลมบ่ครับผม ลมพัดเขากำลังถอกหัวลมบอกห้องน้ำห้องน้ำจาน ใส่พี่เทพบั้งไฟจะส่งสัญญาณส่งแสงสีเนี่ย ถอดออกหมดเลย มาตรฐานพี่น้องบ้าน ใส่บังไฟอยู่ใส่ขีดไฟคอยสิตั้งกล้องนี่ โอ้ยแก๊สพี่เทพกับบ้าน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสิปล่อยสัญญาณ มื้อนี้เลาะ เล่นกินขอสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาการจุดบั้งไฟดอกกระป๋องนะครับจากเทพหนองหอยนะครับ ให้ขึ้นสูงๆดอกพุ่มๆดอกใสๆนะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งงามๆเด้อครับผมโชคดีนะครับ โชคดีโชคหมานขอให้เทพหนองหอยโจ้งโชคดีสาม สอง หนึ่ง ดอกจะเป็นยังไงครับหนึ่งปีนะครับเกือบหนึ่งปี ล่มครับเบิ้งล่มครับล่มปิวดอกนี้เบิดผุดผุด นี่ครับดอกโอ้ดอกใหญ่ดีตัว นี่เป็นการตอกที่ รวดเร็วนะครับข้าวเดียวนี่ครับคุ้มมากแล้วครับขันบ่ล่มนี่งามพี่น้องนี่ ผลครับเป็นไงครับผมท่วมปลายบักมี่ผมเลยผล ผล ดันลูกดันดันลาดันดันลาดันดันดันผลครับท่วมปลายใหม่ด้วยครับผม โอ้ยขันบ่ล่มนี่ทางพี่น้อง แน่แน่เทียบน้องห้อยขี้ดื้ออีกแล้ว <laughs>
มันคือสองบางเลยเนี่ยเถอะ ฮะ ไม่ง่าย ชวนเหรอ
บังที่สอง
อู้จนแดง
โอ้ยกระแดงแล้วเนาะ
ผมจับมือเองเลย
นี่ครับสูงครับสูงแต่ว่ามันอยากล่มแห้งแน่เด้อครับผม มันล่มแห้งมันก็เลื่อยไอ้ดอกมันจะอยากปิวนะครับ หูว่ามันใหญ่โพดบ่พี่ ฮะ
หาของกิน
แท่งสี่มิลตัวเป็นหยัง แต่ว่ามันก็เตะแห้งอยู่ลงไป ซ้ำบังมันเหรอวะมันสั่น โอ้ตัวนี้พุ่มแห้งครับพุ่มแห้งตัวนี้
ลงเนี่ย
สังเกตดอกครับพี่น้องพุ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปัดโท ปธรรมดาตัวนี้ครับถ่วมปลายไม้ครับผมเบื้องปลายไม้เด้อครับเด้อต้นว่า ต้นว่าหน้าบ้านก็สูงประมาณ สี่ห้าเมตรนี่แหละครับ ถ่วมต้นบักมี่ครับขันแม่นบ่ล่มนี่ถ่วมอยู่ปลายว่าคิดว่า น่าจะทรงถ่วมอยู่ ฝนล่มแห้งครับผมหัวล่มออกแล้วเด้อครับบ้านเฮานะครับ อีสานบ้านเฮาหัวล่มออกแล้วหัวล่มบวยแล้วนะครับฝนตกลิ้นกับปลาลงดีแล้วบ้านนี่ เย้ยมาตรฐาน มันก็อยากเป็นตดๆวะแต่ว่าดอกบ่มีผลเนาะ ดอกยังใสอยู่ ดอกก็ถือว่าใสอยู่ครับ เอาเดี๋ยวจะยับให้ชมใกล้ๆครับบาน <laughs> น่ะ นี่ครับใกล้ๆนี่เห็นดอกแบบอุ้มๆล่มแห้งเนาะพี่เดฟเนาะ คันมาล่มนี่พุ่มนี่ครับนี่นี่ครับเอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี สัมผัสดอกใกล้ๆครับผม นี่ โอ้ยเป็นไงครับเป็นไงพวน พวนเบื้องการประตูครับ เบื้องการประตูครับผม โอ้ยโหดโหดครับเบื้องดอกก็มันตกครับพี่น้องนี่ความงามเขาเอิ้นสะแบงบินครับนี่ผีเสื้อครับผม ดอกมันจะบินนะครับนี่เห็นบ่ครับมันบินครับ มันแพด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 เลยนี่ครับนี่ นี่สะแบงบินครับผมนี่ นั่น มาตรฐานของการเดินทาง โอ้คิว
ปุดๆเลย
คิวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานะครับสำหรับมื้อนี้ก็ดมควรนะครับฝากที่เด้อครับผม กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับพอผ่อนคลายนะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีคำเว้าบางคำอาจบ่สุภาพหรือว่า ผิดพลาดประการใดล้อเล่นกินกับกราบขออภัยครูบาอาจารย์หรือว่า เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ สิ่งใดที่บ่เหมาะสมนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้นะครับเป็นบั้งไฟดอกนะครับสามบั้งนะครับจุดเล่นกันม่วนๆนะครับบ้านเฮาหัวลมออกนะครับ บรรยากาศกำลังดีเด้อครับผมเขากำลังถอกนะครับ เอาพอกันไล่นาครับผมเลาะเล่นกินขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้ครับผม ในการละเล่นบั้งไฟนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับมาตรฐาน
บ่เห็นนั่นนะ
<laughs> ได้คลิปเสย